สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่า โหน่าสนใจมากๆเลยกำลังเป็นกระแสเลยค่ะ เกี่ยวกับความสำเร็จล่าสุดของลิซ่า blackpink
อืม ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยที่แบบฮือฮาสุดๆ ก็น่าจะเป็นเรื่อง Coachella นี่แหละค่ะ
ครับผม ได้ยินมาเหมือนกัน
มีข้อมูลจากสื่อธุรกิจออนไลน์นี่น่าทึ่งมากจริงๆ ลิซ่าติด 1 ใน 5 ศิลปินที่ได้ค่าตอบแทนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ Coachella เลยนะคะ
โอ้โห top 5 เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขที่ว่าคือประมาณ 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 255 ล้านบาทค่ะ
โห 255 ล้าน เยอะมากนะครับนั่น
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ แล้วการที่เธออยู่ใน list นี้นะคะ ก็คือไปอยู่ระดับเดียวกับ Beyoncé Justin Bieber Lady Gaga Ariana Grande เลย
โอ้โห ตัวท็อปทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พอดูรายละเอียดตรงเนี้ยล่ะค่ะ ที่มันแบบยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่
ครับ ยังไงครับ
คือข้อมูลเขาชี้ว่าลิซ่าเนี่ยเป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่ม top 5 นี้เลยนะคะ
อืม อายุน้อยสุดด้วย
ค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ เธอได้ค่าตอบแทนระดับนี้ ทั้งที่เพิ่งเริ่มทำงานเดี่ยวได้ประมาณปีเดียวเอง
ครับเพิ่งโซโล่ได้ไม่นาน
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ ตอนนั้นเธอยังไม่ได้เป็น headliner ของงานด้วยซ้ำนะคะ
อ้าว ไม่ใช่ headliner แต่ได้ค่าตัวระดับนี้
ใช่ค่ะ แค่นี้ก็แบบน่าคิดมากๆแล้วค่ะ
โอ้โห จริงครับ น่าสนใจมากตรงเนี้ยคือไอ้ตัวเลข 7 ล้าน มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความนิยมอย่างเดียวแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
ครับ แต่มันอาจจะกำลังบอกเราถึงการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่วงการเพลงหรือว่าผู้จัด festival ใหญ่ ๆ เขาประเมินมูลค่าของศิลปินแล้วนะครับ
อ๋อ หมายถึงเขาไม่ได้ดูแค่ว่าเป็น headliner หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ โดยเฉพาะศิลปินเดี่ยวที่แบบเพิ่งแยกออกมาแล้วดังเร็วมากๆ การที่ศิลปินที่ไม่ใช่ headliner ทำเงินได้ขนาดนี้เนี่ย มันชี้ว่าปัจจัยอื่นนอกจากการเป็นชื่อใหญ่สุดบนโปสเตอร์ มันมีน้ำหนักมากขึ้นจริง
แล้วปัจจัยอื่นที่ว่านี่มันคืออะไรเหรอคะ
ๆ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าพลังทางวัฒนธรรม แล้วก็อิทธิพลเชิงพาณิชย์ที่มันวัดผลได้จริงไงครับ
อ๋อ
ข้อมูลก็บอกว่าการมีลิซ่าเนี่ยมันดึงดูดความสนใจได้มหาศาลมากๆ ทั้งสื่อทั้งคนดู การที่ศิลปินไทยก้าวไปถึงจุดนั้นได้ เทียบกับซุปตาร์ระดับโลกเนี่ยมันเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะ
ค่ะ จริงค่ะ
ครับ ไม่ใช่แค่สำหรับตัวลิซ่าเองนะ แต่สำหรับ K-POP สำหรับศิลปินเอเชียในเวทีโลกเลย มันแสดงว่าคุณค่าศิลปินยุคนี้ มันซับซ้อนกว่าแค่สถานะ headliner แบบเดิมๆหรอกครับ
พอพูดถึงอิทธิพลที่วัดผลได้เนี่ยเขาต้องพูดถึง Lisa Effect ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำนี้เลย
ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่า มันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับค่าตัวที่Coachella ค่ะ
ได้ครับ คือคำว่า Lisa Effect เนี่ยเขาใช้อธิบายปรากฏการณ์ที่แบบว่า พอลิซ่าไปจับอะไร ไปเกี่ยวข้องกับสินค้าแบรนด์หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะกระตุ้นความสนใจยอดขายได้แบบเห็นผลชัดเจนมาก
อืม ค่ะ
ๆ ที่ Coachella เนี่ย มันไม่ใช่แค่วัดจากคนดูที่แบบโหล้นหลามเต็มหน้าเวทีไปหมด ซึ่งอันนั้นก็สุดยอดอยู่แล้วนะ
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
แต่มันมีผลกระทบที่จับต้องได้มากกว่านั้นอีก
ยังไงคะ
ก็คือ อิทธิพลต่อยอดขายสินค้าไงครับ โดยเฉพาะพวกแฟชั่นแบรนด์หรูที่เธอใส่ขึ้นเวทีนะครับ
อ๋อ ที่ว่าใส่ชุดไหนชุดนั้นขายหมด
ประมาณนั้นเลยครับ มีรายงานว่าของหลายชิ้นนี่ คือคนอยากได้มาก ๆ หรือแบบ sold out ไปเลย หลังเธอใส่ ดังนั้นเนี่ย ตอนที่Coachella จ่าย 7 ล้านดอลลาร์เนี่ย เขาไม่ได้ซื้อแค่โชว์ชั่วโมงเดียวนะครับ
อืม
เขากำลังลงทุนในปรากฏการณ์ที่ลิซ่าสร้างได้ ทั้งคนดูทั้งกระแสในสื่อโซเชียลทั่วโลกเลย แล้วก็มูลค่าทางอ้อมให้แบรนด์ต่างๆ ด้วย
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ มันเหมือนเป็นการการันตีว่างานเขาจะถูกอัปเกรดเป็นอีเวนต์ระดับโลก ที่คนจับตาในหลาย ๆ มิติ ไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียว
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าคุณค่าที่ผู้จัดมองเห็น มันกว้างกว่าแค่การแสดงบนเวทีจริง ๆ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องการแสดงเนี่ย โชว์ของลิซ่าที่Coachella นี่คือคำชมเยอะมาก
ครับ ได้ยินมาเหมือนกันครับว่าสุดยอดมาก
ใช่ค่ะ ทั้งแฟน ๆ ทั้งนักวิจารณ์ สื่อหลายเจ้าบอกว่าถึงไม่ใช่ headliner นะ แต่ production คุณภาพโชว์นี่คือเทียบเท่าหรือบางทีอาจจะดีกว่า headliner บางคนด้วยซ้ำ
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มูลค่าเธอยิ่งสูงขึ้นไปอีก รายละเอียดที่เขาพูดถึงกันก็มีตั้งแต่ระบบไฟแสงสีเสียงที่แบบออกแบบมาดีมาก ไฟไล่เฉดตามเพลง ตามอารมณ์ได้แบบโหสวยมาก
ครับ
แล้วก็ Visual Graphic บนจอ LED ยักษ์ข้างหลังที่แบบผสมความ modern กับศิลปะเอเชียที่สวยลงตัวมาก
อืม เห็นภาพตามเลยครับ
ๆ ไหนจะทีมแดนเซอร์อีกคือคัดมาอย่างดีทำให้โชว์มันทรงพลังขึ้นไปอีก โชว์ของเธอเหมือนงานศิลปะที่มีชีวิตเลยนะคะ
Living Art
ใช่ค่ะ คือเป็นมากกว่าคอนเสิร์ต เหมือนเป็นประสบการณ์ศิลปะร่วมสมัยที่รวมแฟชั่น ดนตรี performance art ไว้ด้วยกันแบบสมบูรณ์แบบมาก ๆ ค่ะ
คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้นะครับกับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การที่ production การแสดงถูกชมว่ามีคุณค่าทางศิลปะสูงขนาดนั้นเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่า ไอ้ค่าตัว 7 ล้านเนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่ชื่อเสียง หรือลิซ่าเอฟเฟกอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันสะท้อนการลงทุนในคุณค่าของตัวงานศิลปะที่เธอและทีมเอามาโชว์ด้วย ผู้จัดยอมจ่ายแพงเพราะเขามั่นใจว่าจะได้ของดี ประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดากลับไป ซึ่งมันสร้างความประทับใจเป็นที่พูดถึงต่อได้อีกนาน
อืม จริงค่ะ
แล้วพอพูดถึงองค์ประกอบศิลปะ แฟชั่นที่ลิซ่าใส่ก็สำคัญมากนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เห็นชัดมาก
การเลือกชุดของเธอแต่ละโชว์มันไม่ใช่แค่เลือกชุดสวยๆนะครับ มันมีคอนเซปต์ มีการคิดมาแล้ว มันเล่าเรื่องไปกับเพลง กับโชว์ได้
อ๋อ มีความหมายแฝง
ครับ มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า fashion moment ขึ้นมาบ่อยๆ
Fashion Moment
ครับ คือจังหวะที่สไตล์การแต่งตัวบนเวทีของเธอเนี่ย มันกลายเป็นภาพจำที่คนพูดถึงกันเยอะในวงการแฟชั่น แชร์กันในเน็ต ถูกบันทึกไว้เลยว่าเป็นประวัติศาสตร์แฟชั่นของ festival นั้นๆ
โห
การสร้าง fashion moment พวกนี้ได้เนี่ย ก็เป็นอีกมูลค่าเพิ่มที่สำคัญมาก ที่ทำให้เธอเด่นแตกต่างในสายตาผู้จัด ในสายตาแบรนด์ต่างๆ ครับ
ฟังดูแล้วแต่อย่างมันเชื่อมกันหมดเลยนะคะ ทั้งอิทธิพล ชื่อเสียง คุณภาพโชว์ คุณค่าทางศิลปะทำให้พอเข้าใจได้เลยว่าทำไมมูลค่าเธอถึงสูงขนาดนั้น
ครับผม
ยังมีอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน แต่อันนี้จะวัดในบริบทที่ต่างออกไปหน่อย
อืม เรื่องอะไรครับ
คือเรื่องอันดับชื่อเสียงแบรนด์ส่วนตัวหรือ Brand Reputation ของ Idol Girl Group K-pop ในเกาหลีใต้นะคะ
อ๋อ ครับครับ อันดับในเกาหลี
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเดือนกันยายนปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยลิซ่าติดอันดับ 5 นะคะ จากไอดอลหญิงเป็นร้อยคนเลย
โห อันดับ 5 จาก100กว่าคนก็ถือว่าสูงมากนะครับ
สูงมากค่ะ การติด top 5 ในการจัดอันดับแบบนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ
ครับ ดังนั้นการที่ลิซ่าติดอันดับ 5 เนี่ย มันก็จะสะท้อนว่าเธอยังได้รับการยอมรับ มีอิทธิพล ถูกพูดถึงอยู่ตลอด ข้างในสังคมและสื่อของเกาหลีใต้เองครับ
แสดงว่าถึงแม้ว่าชื่อเสียงระดับโลกจะแบบโหกว้างขวางมาก ๆ อยู่แล้ว การที่ยังติดอันดับสูง ๆ ในเกาหลีแบบนี้ก็ยังสำคัญอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก
ค่ะ มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษคะ
มันแสดงให้เห็นว่าต่อให้เป็น global superstar ไปแล้วเนี่ย การยอมรับอิทธิพลในตลาดบ้านเกิดของ K-pop เอง ก็ยังเป็นตัวชี้วัดที่หลายฝ่ายยังให้ความสำคัญอยู่
อืม
ครับ ตามข้อมูลที่วิเคราะห์กัน การติดอันดับสูงใน Brand Reputation Index เนี่ย มันบอกว่าลิซ่ายังคงสร้าง buzz หรือกระแสการพูดถึงได้ตลอดในหมู่ชาวเน็ต ในสื่อเกาหลี ซึ่งอาจจะต่างจากตัวชี้วัดความดังระดับโลกอย่างยอดวิว YouTube หรือ follower ใน IG ที่เน้นปริมาณมาก ๆ
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
อันดับ Brand Reputation ในเกาหลีเนี่ย มันอาจจะสะท้อนความเข้มข้นของการมีส่วนร่วม หรือความใกล้ชิดที่แฟน ๆ หรือคนทั่วไปในเกาหลีรู้สึกกับเธอมากกว่า
อ๋อ เป็นเรื่องความรู้สึกผูกพัน
ประมาณนั้นครับ เป็นเหมือน Domestic resonance นะครับ การสั่นสะเทือนในประเทศ ซึ่งมันก็สำคัญนะสำหรับแบรนด์ที่อยากเจาะตลาดเกาหลี หรือสำหรับค่ายเองที่จะประเมินสถานะศิลปินในระบบ K-POP
ค่ะ
ดังนั้นการที่ลิซ่ายังรักษา top 5 ไว้ได้ ก็เป็นการยืนยันว่าเธอยังมีอิทธิพลที่แข็งแกร่ง ได้รับการยอมรับสูงทั้งในเวทีโลก แล้วก็ในตลาดสำคัญอย่างเกาหลีใต้ด้วยครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ พอเรามองสองข้อมูลนี้คู่กัน ทั้งค่าตัวมหาศาลที่Coachella กับอันดับแบรนด์ Reputation สูงในเกาหลี มันทำให้เห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้นจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ คือจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันยิ่งตอกย้ำภาพของลิซ่าชัดเจนเลยว่า บทบาทของเธอตอนนี้มันไปไกลกว่าแค่การเป็นศิลปินเคป๊อปนักร้องนักเต้นแล้วจริง ๆ นะคะ
ครับก้าวข้ามไปแล้ว
เธอได้กลายเป็นสิ่งที่หลายคนเรียกว่า global icon ไปแล้ว ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงคนที่มีอิทธิพลสูงมาก ๆ ไม่ใช่แค่ในวงการเพลง แต่ขยายไปถึงแฟชั่น ไลฟ์สไตล์ วัฒนธรรมร่วมสมัยทั่วโลกเลย
อืม ครับผม
แล้วอิทธิพลนี้มันไม่ได้มาจากแค่ชื่อเสียงอย่างเดียวนะคะ แต่มาจากความสามารถในการสร้างปรากฏการณ์หรือ Lisa Effect การนำเสนอคุณค่าทางศิลปะที่คนยอมรับ อย่างเรื่องโชว์ เรื่องแฟชั่น moments แล้วก็ยังรักษาความเชื่อมโยงกับตลาดสำคัญอย่างเกาหลีไว้ได้ด้วยค่ะ
ครับ ครบเครื่องเลย
ใช่ค่ะ ตัวเลขค่าตอบแทนมหาศาล อันดับแบรนด์ที่สูง ก็เป็นหลักฐานชัดๆ ที่สนับสนุนสถานะนี้เลย ตามข้อมูลที่เราได้คุยกันมาค่ะ
ใช่ครับ ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญที่เราเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ 1. ความสำเร็จที่Coachella ของลิซ่าเนี่ย มันเป็นมากกว่าเรื่องค่าตัว แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงวิธีประเมินค่าศิลปินในเวทีโลก ที่มองเรื่องอิทธิพลทางวัฒนธรรม อิทธิพลเชิงพาณิชย์ที่พิสูจน์ได้ ควบคู่ไปกับสถานะ headliner
ค่ะ
2 คือคุณค่าทางศิลปะที่เธอและทีมนำเสนอผ่านโชว์ ผ่านแฟชั่น อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ถูกคิดเป็นมูลค่าทางการตลาดด้วย
อืม
และ 3. การรักษาอันดับแบรนด์ Reputation สูงในเกาหลี ก็แสดงความสามารถในการคงอิทธิพล ความเชื่อมโยงกับตลาดหลัก ไปพร้อมๆ กับชื่อเสียงระดับโลกได้
ค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดนี้มันวาดภาพให้เห็นชัดเลยว่าเธอไม่ใช่แค่ศิลปินแล้ว แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่น่าจับตามากๆครับ